สวัสดีครับพี่น้องสุบูสุคนที่น่ารัก ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือเฮาสิเป็นวัตถุดิบเป็นผักที่เฮาสิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงมื้อนี้ครับผมน้องมนต์ว่าเพิ่นท้องเพิ่นบ่อยากกินผักขา แต่เป็นผักกะแยงแล้วก็บักอื้อ แล้วก็เห็ด อ่านางลมหลวงครับผมหรือว่าออรินจิครับผม ลูกโดดพริกขี้หนู อันนี้น่าจะเป็น ยอดยังนี่ล่ะนี่ล่ะบ่จักซื้อล่ะ
บัว
ยอดบักบวบครับพี่น้องอันนี้ครับ บ่กล้าเบ้ายัน <laughs> เป็นยอดบักอื้อเป็นหยังกับ คล้ายๆกันนะพี่น้อง แล้วก็น้ำยานางครับผมอันนี้น้ำยานางครับ คั่นเองจากมือ นี่ก็หน่อไม้ที่เราทำการต้มไว้เรียบร้อยส่วนตอนหาใครอยากดูก็ ถ้าไม่เป็นการรบกวนบ่าวเพชรอยากให้ไปดูในช่องบ่าวเพชรสาวมนนะครับ
อุ๊ยวันนี้เว้าไทยด้วย
ครับผม <laughs> ตอนที่เราไปหาอันหน่อไม้เราลงไว้ในช่องบ่าวเพชรสาวมนนะครับเด้อ
คือคือเนาะเว้าไทย
ครับผม ส่วนช่องสาวลาวอีสานเรามาทำการทำอาหารกินกันครับผม อันนี้ก็คือตำข้าวสารครับผมหรือว่าตำข้าวเบื่อ อันนี้ร้อนแรง เหมือนความรักบ่าวเพชรที่มีให้ต่อ เอฟ ซี ก็คือร้อนแรงครับผมเหมือนไฟกำลังก่อขึ้นมาเพื่อจะแกงหน่อไม้ เอาไปน้อง ใส่น้ำยานางลงไปแล้ว
ข้างไฟให้มันแน่
พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดกินข้าวปลาเด้ อืมสวัสดีนะยังครับผม
สวัสดีจ้า
ส่วนไปทางการตัดกินข้าว
ใช่แล้วครับ
นี่พี่น้องเบิ้งบรรยากาศ วันนี้พากินข้าวปลาพี่น้อง ปลาของแท้แน่นอน
ข้างข้างหลังบ้าน
<laughs> ไปพี่น้องเอาไปข้างกันเลยครับผม จุ๊บ อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอมันเดือดก่อนครับผมอ๋อพี่น้อง นี่บ่าวเพชรให้เบิ้งบรรยากาศได้พี่น้องเด้อ เป็นไดบรรยากาศฟินดีป่ะพี่น้อง เบิ้งเต่าบ่าวเพชรนี่ก็ ข้างไว้ถึงขอนไม้แห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ความลงหันพอดีเลยเนาะเลยพอดี
บ่ความครับของหนักครับทำตั้งแล้วมันอยู่เลย โอเคเดี๋ยวให้น้องมันต่ำข้าวเบื่อนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ้งเพิ่นๆไปเลยเด้อครับมื้อนี้
วันนี้ถ้าตำ <laughs> ถ้าตำข้าวเบื่อคือสิแซ่บให้เนาะแกงใหม่
อืม คักหลาย เอาบัดนี้มาใส่หม้อเลยครับมัน โอ้มื้อนี้แม่ครัวคือเซ็กซี่แท้เนาะมื้อนี้
จักซี่ยังน้ำยังไม่ได้อาบแต่เช้า
<laughs>
ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็มาแกงหน่อไม้
อืมในป่าเลยข้างเฮียนเนาะมาพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ว่าวิธีไทยให้ แตกต่างจากคลิปที่แล้วเนี่ยเด้อครับแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเห็นวิถีชีวิตเบื้องหลังสาวมนว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เป็นจังไดแหน่เบิ่งไปเลยเด้อครับเด้อ
ปั่นน้ำมันออก
ใส่เห็ดอันออเรนจิลงไปพี่น้อง หรือว่า เห็ดนางลมหลวงนางลมหลวง มันอมน้ำเนี่ยอะไรเห็ดเนี่ยเนาะ
พี่สังกะเฮ็ดเถอะแกงลงไปโลด
ครับผม
แซ่บคือเก่าหั่น
อืมอืม อันเนี้ยบ้านๆเขาเลยเลยพี่น้องมัน มันปลาแดกน้องมน โอ้ย คักขนาด นี่ ลองเข้าไป
ปลาแดกนะสุดยอด ปลาแดกแกงหน่อไม้
ยอดเลยเนี่ย ลุ่มขนาดพี่น้อง ให้พักครับเอาพี่น้อง เอาพี่น้อง ใส่มืออื้อครับ
มันหมักให้เราแกงหน่อไม้ใส่มะอึนั่นน่ะมันแซ่บ
อืม
มะอึมันหวาน
ครับ
มันสิเฮ็ดให้แกงหน่อไม้เฮากลมกล่อม
เป็นไรพี่น้อง สีสันหน้าตา ใส่แป้งนัวพี่น้อง
ใส่หลายๆจังแซ่บ
อืม
โอ้โหฉันมาผดคักแท้ ทานนี่ได้ใจขนาด พักลงไป ยอดมักบวบ
เอาพี่น้อง ซีหมดแล้วครับบัดนี้ เห็นได้ครับ
อือฮึใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยพอดีเลย แซ่บคัก มันกินหลายมื้อเด้อ
อืม เอาบัดนี้ใส่ผักกระแยงดิบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันหน่อยโชว์นะครับ
ผัก
ได้เอาบัดนี้ครับบิดใส่เลย ความหอม บุ้ม พี่น้องบ่เห็นควนมันไหล ควน เฮ้ยน้ำมันเปล่างามเลย อืม อ่านเห็นบ่พี่น้อง เอาโอเคครับผม มาพี่น้องเฮา เรียบร้อยครับผม ผักเข้าเนี่ย ปิ้งซีนพร้อมพี่น้อง แดดเดียว มาพี่น้องเฮา
มาลงมือกินอะไร
กวดที่แล้ว
สวัสดีเป็นทางการจุค่ะมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเที่ยงพอดี
สวัสดีครับพี่น้อง มาเฮา
อืม
โอ้
อร่อย
ล่มแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้
ข้าวก็ฮ้อน
อืม มันก็คักกันนะ
เป็นสิ้นแห้ง
อืม เออนี่อย่าลืมข้าวเด้อ
อืมแซ่บเลยกินลายมือแล้ว
ครับ โอ้โหแซ่บ มันจะออกมันหวานไหม
มัน
อืม
นอนอยู่ต้นไม้บ่ไหวฮ้อน
อืม ว่ามันหอดเวลาเนี่ย อบแดดอบลมมา
แทบแทบ ทะลุจอพี่น้อง <laughs> หอมทะลุจอแกงหน่อไม้มึง
ลูกโดด เผ็ดมากเลยพี่เพื่อน
เก็บมาจากสวน
งามเหนียวนึบเลย โอ้ย โอ้ยหวานไปแล้ว
แกงยำได้แซ่บยำนั่นเด้อหน่อไม้ ไก่น้อยก็นอนอาบแดด เป็นแต่สิ้นแห้งมันแซ่บบ่
อืม
สิ้นแดดเดียว
เป็นแต่ไม่ซื้อไม่เฮ็ดไว้เลยนะ
เห็ดแบบนี้กินนะใครนี่ ลาบอยู่แล้วก็เบื่อ
ไก่มันนอนอาบแดดเพราะว่าบ่ได้แดดมาสองมื้อแล้ว มันบด ย้อนมืออยู่ข้างคอไก่เต็มเลย เงี้ยแม่แม่
เดี๋ยวว่าเพื่อนเฮาใส่
เอาเลยมาใส่
ซิมเผ็ดยัง
ไอ้เน่าสิมาจะใส่ <laughs> บ่ได้ปลูกอ่ะ ก็ยังงงบัญชีใบเงี้ยเจ้าของ
แซ่บแซ่บแห้ง แซ่บอีดีจ้ะ
อืม
ไม่ได้แซ่บพี่ตัวเลย
<laughs> แต่ก็กินหมด
อืม มันอื่นก็จะแม่นหวาน
อืม
หน่อไม้สดๆแกงเที่ยงๆมันก็แม่นมันเข้ากันค่ะ
ผักกับก็แซ่บ ผักบุ้งเข้ากันเลย กับผักกระเทียมน้ำเนี่ย
เขามีผักแว่นผักอีหินแห้งค่ะ
อืม
คุย แกงใส่แมงจุดจีบ้านเฮานะครับ
อืมออกหูเลย ลูกด่วนนะ เผ็ดแห้ง
มิงเลยบอก
อืม
ทำปักอะไรแกงครึ่งหม้อ
อืม
ไว้สิแบ่งไปให้ดำบาเบอร์กินน้ำ อยากกิน เขา
จำพี่ใส่
เขาแล้วก่อน
เป็นอยู่ไหน
เพื่อนแม่มัน
แต่เราสองคนเรากินบ่หมด
เฮ้ยไปบ่ได้รถบ่มีเบรก <laughs>
โทษน้องมากเลย
บ่มีเบอร์ รถก็บ่มีเบรกพี่น้องเอ้ยให้เบาเพชรพาไปเฮ็ดอยู่
เบรกมันหมด อันตราย
เมื่อวานเกือบแม่นพามันลงคลอง <laughs> ท้ายเบรกมันขาด
อืม ตอนไปในสวนน่ะทุเรียนน่ะ สวนน้องหม่อมน่ะ พากันยู่ดึงของเอา
โอ้ยอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
หิวของมากินใช่ไหมมันเสียอะไรพี่น้อง
มันเลยอิ่มแล้วบัด
เอา อิ่มก็ได้พี่น้องเลย
เผ็ดกินลูกโดดหน่อยหนึ่ง
อืม
ลาไปก่อนเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าไม่กิน
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ